นักเรียนจังหวัดตราดเข้ารับการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มจังหวัด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวให้คำนิยมเรื่องในการประเมินนักเรียนนางสาวธนิษฐาวงแก้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางระดับกลุ่มจังหวัดโดยมีหน่วยงานการศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ปกครองครูประจำชั้นเข้าร่วมให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการประเมินนักเรียนเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานจัดขึ้นที่หอประชุมอินทนินโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายดำรงศักดิ์ยอดทองดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของนักเรียนทุนพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรุ่นที่ สิบห้า นางสาวลักษิกาพนิรัมย์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนตราดตระการคุณที่บ้านพักอาศัยในพื้นที่ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดสร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนักเรียนที่ได้รับทุนอย่างหาที่สุดมิได้